ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ไม่มีโมฆะรัฐบาลอังกฤษไฟเขียวพรีเมียร์ลีกรีเทิร์นกลับมาเตะได้หลัง 1 มิถุนายนนี้ รัฐบาลของประเทศอังกฤษประกาศให้กีฬาอาชีพกลับมาแข่งขันกันได้แบบปิดสนามหลังวันที่ 1 มิถุนายนนี้ซึ่งถือเป็นข่าวดีของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สามารถเตรียมคืนสนามได้แล้ว โปรเจกต์ Restart หรือการกลับมาแข่งขันกันต่อให้จบฤดูกาล 2019-2020 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นดูจะมีแนวโน้มความเป็นไปได้ในทางที่ดีเมื่อรัฐบาลของประเทศอังกฤษนำโดยบอริส จอห์นสันนายกรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษนั้นออกมาประกาศว่าอนุญาตให้กีฬาอาชีพกลับมาแข่งขันกันได้หลังวันที่ 1 มิถุนายนแบบปิดสนามพร้อมคู่มือแนวทางการปฏิบัติยาว 50 หน้า หลังจากที่รัฐบาลอังกฤษออกประกาศฉบับนี้ออกมาตัวแทน 20 สโมสรในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นก็ประชุมร่วมกันโดยทันทีเพื่อเร่งหาข้อสรุปว่าจะสามารถกลับมาแข่งขันกันได้ในช่วงไหนของเดือนมิถุนายนและยังต้องทำข้อตกลงร่วมกันด้วยว่าจะยอมลงแข่งในสนามกลางหรือไม่เพราะก่อนหน้านี้นั้นมีบางสโมสรที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ นอกจากนี้ยังต้องมีการทำข้อตกลงเรื่องของโควต้าฟุตบอลถ้วยทั้งในประเทศและถ้วยยุโรปรวมถึงโควต้าการตกชั้นการเลื่อนชั้นด้วยส่วนแมตช์การแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมตช์การแข่งขันยูฟ่ายูโรปาลีกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับวูล์ฟแฮมป์ตันนั้นผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายจะต้องรอคำสั่งของสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปอีกครั้งว่าการแข่งขันในแมตช์ดังกล่าวจะลงแข่งขันกันได้ในช่วงไหน โดยในขณะนี้ทางยูฟ่านั้นยังไม่ได้มีการประกาศวันแข่งขันอย่างเป็นทางการออกมาแต่อย่างใด ผลงานใครดีกว่ากันสื่อแฉลิเวอร์พูลเคยสนดาวเด่นของกาลทวีปก่อนสุดท้ายลงเอยโดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ดาวเด่นของกาลทวีปเอ่ยปากแฉหงแดงลิเวอร์พูลว่าเคยสนใจตนเอง ก่อนที่สุดท้ายแล้วจะไปลงเอยกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์เพื่อนร่วมดินแดนแอฟริกาเหมือนกัน ลิยาดมาเลสดาวเตะทีมชาติแอลจีเรียของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเผยว่าในตอนที่ค้าแข้งอยู่กับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นั้นเคยได้รับความสนใจจากหงแดงลิเวอร์พูลจริงแต่สุดท้ายกลับไม่มีการเจรจาเกิดขึ้นเพราะว่าทีมแชมป์ยุโรป 6 สมัยนั้นหันไปเซ็นสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งดาวเด่นจากทวีปแอฟริกาเหมือนกับตนเอง ก่อนที่ผมจะเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลด้วยเช่นกัน แต่ทันทีที่พวกเขาซื้อโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปร่วมทีมเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็จบลงไปโดยทันที ริยาดมาเลสกล่าว โดยถ้าหากย้อนหลังกลับไปเมื่อ 5 ปีก่อน ริยาดมาเลสนั้นเคยโชว์ฟอร์มสุดแจ่มช่วยให้เลสเตอร์ซิตี้เข้าป้ายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2015-2016 แบบพลิกล็อก จึงกลายเป็นหนึ่งนักเตะเนื้อหอมที่ได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรในยุโรป ก่อนที่สุดท้ายแล้วเจ้าตัวจะลงเอยกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2018 ด้วยค่าตัวที่ 60 ล้านปอนด์ ส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นได้ตัดสินใจดึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์มาจากโรม่าในปี 2017 และในตอนนี้ซาลาห์เองก็ก้าวเท้าขึ้นไปเป็นหนึ่งในดาวเตะระดับโลกไปแล้วด้วยเช่นกัน โดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นคว้ารางวัลดาวซันโวของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้ว 2 ฤดูกาลติดต่อกันเลยทีเดียว ไวนาดุมยังดีเสียกว่า แฟนลิเวอร์พูลไม่เอานักเตะจอมขี้เกียจคู่ปรับมูรินโญ่ กองเชียร์หงส์แดงลิเวอร์พูลบนโลกออนไลน์แสดงความคิดเห็นว่าไม่อยากจะได้นักเตะจอมขี้เกียจซึ่งเป็นคู่ปรับของโจเซ่มูรินโญ่เหมือนอย่างที่เป็นข่าวและมองว่าจอร์จินิโย ไวนาดุมยังดีกว่าเยอะเลย ตองกีเอ็นดอมเบเล่กองกลางชาวฝรั่งเศสของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ ไม่เป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลในโลกออนไลน์เสียแล้วหลังจากที่ Anfield Edition บัญชีทวิตเตอร์ที่นำเรื่องราวความเคลื่อนไหวของทีมแชมป์ยุโรป 6 สมัยได้นำเสนอข่าวที่ว่าลิเวอร์พูลอยากจะยืมตัวมิดฟิลด์วัย 23 ปีมาใช้งานอยู่เหมือนกัน ปรากฏว่าเหล่ากองเชียร์หงส์แดงในโลกโซเชียลมีเดียต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางที่ว่าลิเวอร์พูลไม่ควรจะดึงเอ็นดอมเบเล่มาเสริมทัพเลยเพราะเห็นว่าเป็นแข้งจอมขี้เกียจที่ไม่ค่อยจะวิ่งไล่เพื่อแย่งบอลจากคู่แข่งเสียเท่าไหร่นัก ซึ่งแตกต่างจากจอร์จินิโย ไวนาดุมมิดฟิลด์จอมขยันทีมชาติฮอลแลนด์ของลิเวอร์พูลที่ใกล้จะหมดพันธะกับสโมสรในช่วงกลางปีหน้าจึงอยากจะให้จับดาวเตะชาวดัตช์ต่อสัญญาใหม่จะดีเสียกว่า ทั้งนี้เอ็นดอมเบเล่เพิ่งจะย้ายมาค้าแข้งกับสเปอร์เป็นฤดูกาลแรกเท่านั้น นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากโอลิมปิกลียงในช่วงก่อนเริ่มต้นฤดูกาลนี้ด้วยค่าตัวที่แพงเป็นสถิติของสโมสรซึ่งสูงถึง 55.6 ล้านปอนด์แต่เจ้าตัวกลับทำผลงานได้อย่างไม่น่าประทับใจและกลายเป็นคู่ปรับของโชเซ่มูรินโญ่กุนซือของไก่เดือยทองไปแล้วเสียด้วยเพราะว่าถูกวิจารณ์ถึงเรื่องของฟอร์มการเล่นต่อหน้าสาธารณชนแบบรุนแรง ส่งผลให้เจ้าตัวนั้นมีโอกาสจะถูกโละทิ้งออกจากสโมสรหลังจากที่จบฤดูกาลนี้ได้เลยทีเดียว เหมาะสมกันแล้วลิเวอร์พูลยิ้ม นายเก่าออกโรงเชียร์แข้งเนื้อหอมร่วมงานเจอเก้นคล็อป หงส์แดงลิเวอร์พูลได้นายเก่าของแข้งเนื้อหอมรายนี้ เอ่ยปากเชียร์ให้ย้ายไปร่วมงานกับกุนซืออย่างเจอเก้นคล็อปเพราะว่าทั้งคู่นั้นน่าจะสามารถเข้าขากันได้ดีที่สุด ลาฟลังนิกอดีตกุนซือของอาเบไลซิกเปิดเผยว่าติโมแวร์เนอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมนีมีสไตล์การเล่นที่น่าจะเข้ากับหงส์แดงลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าตัวเขานั้นอยากจะให้ติโมแวร์เนอร์อยู่ค้าแข้งกับต้นสังกัดปัจจุบันต่อไปมากกว่า แต่ถ้าหากแวร์เนอร์นั้นตัดสินใจย้ายทีมจริง ตัวเขาก็อยากจะให้ไปร่วมงานกับเจอเก้นคล็อปนายใหญ่แห่งถิ่นแอนฟิลด์ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมที่มีรูปแบบการคุมทีมที่น่าจะเหมาะสมกับดาวเตะวัย 24 ปีมากที่สุด จากมุมมองตามสมมติฐาน ผมอยากให้เขาอยู่กับสโมสรที่ดี ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องถูกนิยามว่าเป็นทีมที่เน้นการครองบอล ตอนนี้เขามีทีเด็ดในเรื่องของความเร็วในการเปลี่ยนทิศทางของการเคลื่อนที่ และมีพละกำลังในการจบสกอร์ เขาน่าจะเหมาะกับลิเวอร์พูลเพราะว่าเล่นในสไตล์ที่คล้ายคลึงกับอาเบไลซิก แต่แน่นอนว่าผมอยากให้เขาอยู่กับไลซิกต่อไปมากกว่า แต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาเองว่าเขาจะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตของตัวเองอย่างไร ลาฟลังนิกอดีตกุนซือของอาเบไลซิกให้สัมภาษณ์ โดยในตอนนี้นั้น รังนิกขยับขึ้นไปสวมบทบาทเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการกีฬาและพัฒนาทีมฟุตบอลในเครือเรดบูล ส่วนตีโมแวร์เนอร์นั้นยังคงเป็นนักเตะเนื้อหอมที่ได้รับความสนใจจากหลายยักษ์ใหญ่ในยุโรป และสามารถที่จะย้ายทีมได้ทุกเมื่อเลยอีกด้วย หากมีสโมสรไหนที่ยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาของเขา เป็นจำนวนเงิน 52 ล้านปอนด์ เฮนโดออกโรงยกย่องฟานไดค์ทำให้เพื่อนร่วมทีมเก่งขึ้นพาหงส์แดงติดลมบน จอร์แดน เฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูลออกมาอวยเวอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กเพื่อนร่วมทัพว่าเป็นนักเตะที่สุดยอดสามารถย้ายเข้ามาและสร้างผลกระทบได้อย่างมหาศาลต่อความสำเร็จของทีม หงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นกลั้นใจควักเงิน 75 ล้านปอนด์เพื่อซื้อตัวดาวเตะชาวดัตช์มาจากเซาท์แฮมป์ตันเมื่อปี 2018 พร้อมกลายเป็นกองหลังที่แพงที่สุดในโลกในเวลานั้น อย่างไรก็ดีด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมเป็นคีย์แมนสำคัญที่ทำให้เจอเก้นคล็อปสามารถคว้าแชมป์ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซุปเปอร์คัพและศึกชิงแชมป์สโมสรโลกได้สำเร็จในช่วงที่ผ่านมาและจ่อจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในอีกไม่กี่อึดใจเท่านั้น โดยเมื่อจอร์แดน แฮนเดอร์สันถูกตั้งคำถามและให้สรุปสิ่งที่เซนเตอร์แบ็กวัย 28 ปีนำเข้ามาให้ทีมนั้น จอร์แดน แฮนเดอร์สันกล่าวว่า เขานำหลายอย่างมาให้กับทีมของพวกเรา ผมคงพูดยกย่องเขาในฐานะนักเตะได้ไม่พอ แน่นอนว่าทุกคนคงทราบดีว่าเขาเก่งขนาดไหน และเขาทำอะไรให้กับทีมของพวกเราบ้างในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา เขายิ่งใหญ่มากนะ เขาได้รับรางวัลส่วนตัวอย่างเหมาะสม เขาคือกองหลังที่น่าเหลือเชื่อและเป็นนักเตะที่ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ แต่สำหรับผมแล้ว เขานำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นอกสนามเข้ามา ในสนามนั้นผมคงพูดถึงเขาได้ไม่พอว่าเป็นคนอย่างไรบ้าง เขาเป็นคนที่น่าเหลือเชื่อและเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ภายในห้องแต่งตัว เขาทำให้ทุกคนมีกำลังใจมหาศาลนับตั้งแต่นาทีแรกที่เดินเข้ามา ในทุกๆวันนั้นมันน่ายินดีที่มีเขาอยู่ข้างๆ เขาเป็นคนที่ยิ้มแย้มอยู่เสมอ เขามีจิตใจที่ดี และเขามีผลกระทบอย่างยิ่งใหญ่ภายในห้องแต่งตัวและภายในสนาม นับตั้งแต่วันแรกที่เขาย้ายมาอยู่กับสโมสร เขาเป็นคนที่ทำสิ่งต่างๆได้อย่างเหมาะสม ผมรู้สึกยินดีกับเขาต่อแนวทางการเล่นและการได้รับรางวัลทั้งหลายที่เขาได้มา เพราะมันเป็นเรื่องที่สมควรอย่างยิ่งแล้ว เขาสมควรได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้มาแล้ว จอร์แดน แฮนเดอร์สัน กองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าการเข้ามาของเวอร์จิล ฟานไดค์นั้น ส่งผลให้ลิเวอร์พูลของเราแข็งแกร่งขึ้นเหมือนกับที่จอร์แดน แฮนเดอร์สันกล่าวเอาไว้หรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละ 3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ